สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่นี่นะคะ เราพักนี่กันนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูนะคะ อันนี้นอร์เวย์เรามาพัก เมื่อคืนพักนี่กันนะคะ ตอนนี้เรือกำลังมา เราพักกันอยู่ที่นี่นะคะ อุ้ยสวยมากเลยค่ะ ดูนะคะ ตอนนี้เรือท่องเที่ยวหรือเรือสินค้าเราไม่รู้นะคะ อุ้ยน่าจะเป็นเรือท่องเที่ยวนะคะ เรือท่องเที่ยวกำลังมานะคะเพื่อนๆ เนี่ย บอกเลยว่าประเทศนี้ภูเขาเยอะมากนะคะ แล้วก็สวยจริงๆนะคะ สวยมาก ที่ขาวๆนั่นน่ะ ความหมายว่าอันนี้เป็นหิมะนะคะ หิมะยังไม่ละลาย เนี่ยหิมะยังไม่ละลายนะคะทุกคน โอ้ยประเทศนี้สวยมากจริงๆ ภูเขานะคะ นี่ อันนี้เป็นแม่น้ำทะเลนะคะ อันนี้เป็นทะเลของแม่น้ำ อันนี้น้ำเค็มนะ เมื่อวานเราลงเล่นแล้วนะคะ เมื่อวานเราลงเล่นเล่นแล้ว โอ้ดูนะคะ นี่ก็เป็นที่พักนะคะ ที่พัก ถ้าเดินไปข้างในยิ่งเขายิ่งเยอะนะคะ แต่เผอิญเราอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะถ่ายคลิปหรือว่าสะสมไปให้เพื่อนๆดูนะคะ โอ้ยโคตรสวยเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีมาก อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนอยู่ เดี๋ยวให้ดูเรืออีกรอบนะคะซูมเรืออีกรอบ อันนี้เรือท่องเที่ยว นี่ เราพักกันที่นี่ค่ะ รอบเขาเลยนะคะ ตั้งแต่เข้ามาในเขตแดนของนอร์เวย์นะคะ ช่วงแรกๆเลย เราจะเข้าถ้ำเนี่ย รู้สึกว่าจะ5ถ้ำนะคะ5ถ้ำแล้วเขาเรียกว่าท่ออุโมงค์นะคะ ไม่ใช่ถ้ำท่ออุโมงค์ ท่ออุโมงค์รู้สึกว่าอุโมงค์หนึ่งจะอยู่ประมาณ มีสูงสุดอุโมงค์หนึ่งจะอยู่5เมตรครึ่งนะคะ อุโมงค์หนึ่งหลังจากนั้นก็จะมี2เมตรหรือ3เมตรนะคะ อุโมงค์กว่าจะมาโผล่ตรงนี้ได้ก็ผ่านไป5อุโมงค์เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ชมเพื่อความสวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภาพต่อไป นี่เราพักที่นี่นะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ